สวัสดีค่ะแม่น้องครูซมาละค่ะ กินข้าวในรถจ้ามื้อนี้ได้หยังกินมาตี กินในรถก็ต้องกินอาหารเร่งด่วน อาหารด่วนอีกแล้วค่ะวันนี้ อาหารด่วนมีอีหยังแน่นอนอาหารด่วน อาหารด่วนแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ไก่ นะคะ มากินนำกันนะคะเด้อ ไปข้างนอกค่ะมื้อนี้ กินฮอดตำบักหุ่ง <laughs> จำเป็นต้องกิน โอ้แค้น แค้นจังเลย มีขนมปังแล้วมันแค้นมากเลย ต้องกินน้ำตาม น้ำมาสั่น วานิลามิลเชค ดูดก็บ่ขึ้น ใส่วิปครีมหลาย ดูดบ่ขึ้นเลย มื้อนี้มีแดดแต่มื้อนี้ แดดออกดีดี กินแตงนั่นแหละพี่น้อง ยามเร่งด่วนไม่จำเป็นต้องกิน ไม่อยากกินก็ต้องกิน มันจะหิว เงียบๆค่ะ ไปที่ไหนก็เงียบ คนก็ไม่พลุกพล่าน ร้านปิด เปิดอยู่ เปิดแต่ตลาด ตลาดเปิด แต่ไปไหนมาไหนเนี่ยคนก็จะใส่แมสทุกคน ใส่แมสเบิด ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยยุ่งยุ่ง ยุ่งมากเลยค่ะ แล้วยุ่งอีหยังนะ ยุ่งยุ่งยุ่งอีหลี 2-3 มื้อมานี่ แฮมเบอร์เกอร์ไก่ spicy chicken มะเขือเทศใส่ผัก ผักกาดทอด ซอส แถมหัดผมมาให้ เด้อ Have hair also.
Yours?
No.
Shirt?
In a hamburger.
What do you want to do?
Hmm?
Throw it away or what?
Go to the farm. กินเสยกินต่อเสย เป็นหยังดอก ถ้ามันได้กินไปแล้วตั้งครึ่งหนึ่งเนาะ เอาจะทิ้งก็เสียดาย เสียดายไหม กินขนมปังแข็งอยู่ดีเด้แข็งแข็ง บ่คือกินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งจังแซ่บ จังบ่แข็ง <laughs> กินทั้งสิบ่แล้วเนี่ย ตำบักหุ่งกินต่ออยู่เฮือน คนหยังคือโพดหาขาดปลาแดกบ่ได้ ขาดปลาแดกปลาร้าบ่ได้เลย ปลาแดกปลาร้าอาหารหลัก ดูดบ่ขึ้น มีแต่อันนั้น มีแต่วิป หลายๆ โอ้ย พู้นน่ะ อิ่มแล้วจ้ะ กินแค่นี้แหละ กินง่ายๆ สไตล์คนเร่งด่วน พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะน้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย